แต่ในช่วงแปลกยามเช้ารับวันวาเลนไทน์วันนี้ก็แปลกจริงฮะเพราะวันนี้จะพาไปดูกุหลาบเขียวไปดูเลยครับในช่วงของแปลกยามเช้าครับผม
อืม
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูดอกกุหลาบเขียวหรือว่า Green Rose ครับเขาบอกว่ารูปร่างมันแปลกตาไม่เหมือนกับกุหลาบทั่วไปแต่สวยงามมีเสน่ห์เฉพาะตัวและหาชมได้ยากและที่สำคัญคุณผู้ชมตั้งใจดูให้ดีๆเพราะมันมีต้นเดียวครับอยู่ภายในสวนกุหลาบแห่งรักที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่ตอนนี้กำลังออกดอกผลิบานรับวันวาเลนไทน์วันนี้เลย สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยนะฮะโดยกุหลาบเขียวเจ้าหน้าที่บอกว่าเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ครับเพื่อให้ต้นพันธุ์แข็งแรงทนทานต่อโรคแต่ดอกเนี่ยมันจะมีรูปลักษณ์ที่แปลกตากลีบเรียงซ้อนเรียงกันหลายๆชั้นนะดอกนี่ไม่มีกลิ่นหอมนะครับจะออกเป็นลักษณะของช่อขนาดเล็กแต่คนทั่วไปไม่นิยมปลูกเพราะอะไรมันราคาแพงและหายากต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนี้ตามความหมายนะครับกุหลาบเขียวเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตหมายถึงการอวยพรให้ผู้รับมีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงรวมทั้งที่สวนกุหลาบแห่งรักก็มีกุหลาบสายพันธุ์อื่นๆเลยครับกำลังปลิบานเต็มพื้นที่สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปเช็คอินในวันวาเลนไทน์ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์พอดีอ้าวคุณผู้ชมสั้นๆอยากให้ไปดูความหมายของดอกกุหลาบสีต่างๆเผื่อวันนี้หลายท่านจะซื้อดอกกุหลาบให้กับใครนะฮะอย่างดอกกุหลาบสีแดงครับผมเป็นสียอดฮิตแสดงความรักสื่อถึงการที่ตกหลุมรักใครสักคนหรือถ้าให้คนรักหมายถึงรักที่จริงจังมั่นคงรักมาจากหัวใจสีชมพูหมายถึงความโรแมนติกความรักที่หวานฉ่ำสดใสเหมือนสีชมพูกุหลาบสีขาวหมายถึงความรักที่บริสุทธิ์ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจากคนรัก
อื้อฮือ
กุหลาบสีฟ้าหรือสีน้ำเงินหาได้ยากมีสองความหมายเดิมคือความรักที่เป็นไปไม่ได้แต่ปัจจุบันคือความสมหวังในความรักการรอคอยด้วยความอดทนหรือความมั่นคงในความรัก
อุ๊ย อา
ถ้าเป็นกุหลาบสีม่วงก็จะหมายถึงอำนาจความสง่างามหรือความมีเสน่ห์อีกสามสีครับสีส้มหมายถึงความสดใสอบอุ่นที่มีอยู่ในตัวเราใครอยู่ด้วยก็มีความสุขสบายใจและกุหลาบสีเหลืองนะครับหมายถึงความห่วงใยที่มีต่อคนรับสัญลักษณ์ของมิตรภาพและกุหลาบสีดำหมายถึงความเป็นนิรันดร์ความรักที่มั่นคงต่อเราตลอดกาลและไม่มีใครมาแทนที่เราได้เผื่อวันนี้คุณผู้ชมจะซื้อดอกกุหลาบมอบให้กับคนที่คุณรักนะฮะอ้าวมีผู้ชายมารอคุณหลีแชร์พอดีเลย
เออ ค่ะ อุ๊ย
จะนำดอกกุหลาบเข้ามาให้เหรอฮะ
ตื่นเต้น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อุ๊ย ตายเต้น ตื่นเต้นนะคุณต่วย
อ้าวไม่ใช่เป็นคุณตะภัทรพลฮะ
อุ๊ย โถเอ๊ย โถเอ๊ย
โอ้ยอุตส่าห์จะรอถ่ายคลิปเลยนะเผื่อวันนี้จะเป็น
คุณต่วย
Talk of the Town เลยนะหลีแชร์มีผู้ชายเอาดอกกุหลาบมาให้ถึงออฟฟิศถึงบริษัทที่ช่องแปดมาพร้อมกับคุณก้อยบุญยิตาด้วยนะฮะคุณหลีแชร์คุณตาพระพลและคุณก้อยบุญยิตามารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับในคุยข่าวเช้าช่องแปดอีกสักครู่ติดตามได้หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะฮะส่วนผู้ชายคนนี้นะฮะก็จะลาไปก่อนพร้อมกับคุณหลีแชร์ในช่วงนี้กับคุยข่าวเช้ารุ่งอรุณนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ตีสี่สิบห้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ